จำกันได้ไหมคะ อดีตดาราเด็กขวานฟ้าหน้าดำนะคะ เชื่อว่าใครที่เกิดทันยุค แปดสิบ เนี่ยจะต้องรู้จักละครพื้นบ้านเรื่องขวานฟ้าหน้าดำแน่นอน ว่าตอนนั้นนะคะตัวละครหลักก็คือบอยเนติรักษ์นั่นเอง โดยปัจจุบันนะคะบอยเนติรักษ์เนี่ยอดีตดาราเด็กที่แจ้งเกิดจากละครพื้นบ้านอาทิ ขวานฟ้าหน้าดำเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิงหไกรภพ ตราใจในดวงจิต ทองเนื้อเก้า ก็ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงนะคะ เขากลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดพะเยา ยึดอาชีพพ่อค้าขายข้าวแกงกับครอบครัว แม้ตอนนี้เศรษฐกิจจะแย่นะคะ แต่เขาก็ยังขายได้ ลูกค้ายังเข้ามาทานกันเรื่อยๆ ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาจังหวัดพะเยานะคะ ก็สามารถแวะไปอุดหนุนนะคะ บอยเนติรักษ์ได้นะคะ